滑，滑。 you <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì เราแบ็คแอลที่แมนดี้บีดีชาชาชาเลชเชอร์ตายโยมาน่อยบีดี จลีสกิปแมนทวิทล็อกสตตอน์มา,มาร์ทมาร์ทยูซี่แทบแทวิทยูซีแทบเพิร์ดลท,ทวิทล็อกสูตตสมาร์ทมาร,ร์ทยูสายขวาบิดยูซี่ฮดว,ว้ย่ยอขึ้นคอรีเวิร์สลง บ็อกเซตสองครั้งหมุนชาชาปาทีไล่ยีม one two ปิดบ็อกเซบ็อกเซตเชเจาล็อกแอลสวยอ หลิวนี่สกิปวิดล็อกต่อมูมาร์สีซแแวิดดีซียามูนนี่โยโยโยโดีซีแผบดีซี วัดยอคอัเทนบ็อกเฟิตะตะเตะมก็ไวเทเทนดับเบิลบ็อกเทนตะ่ะตะเตะม็อกฮิวแอนด์มิยอบอร์เ้ ชจะจ้า lift lock ดี l l o ไปวัดทริปบอยชิน baby member ชจะจะ้า lift lift shift member วิด lock สะตคม art art uttap uttap วิด่แท a p เถิ์ตายไหม y ทวิดล็อกสตอม,ม,ามาอ มัดมัดอีพีแท็บแท็บควิตอีพีแท็บแล้วเพิเปิดวายยอมาบล็อคอรดเพิับตบล็อตบจับับจัจับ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 ับจับจจับจับจัับจ รักแค่รักจริงแค่เอียงพออยู่มาเรื่อยๆมีความเป็นร้อยก็ยังอยากปรับมีนัดนัดกันเล็มบ้ไม่อยากเสียใจกังวล ไซด์แคปแบ็คแคปไซด์แคปแบ็คแคไซด์แบ็คแบ็คแบ็คแมมโบ้ไซด์แบ็คไซด์แบ็คแมบ้ไซดแบ็ค

มามาบบี้มารคแอมโบล็อกไซด์แบทแบทวิตชาชาวางดีดีแล้วหมุนขึ้นนะโอเคล็อกไซด์แบทวิตชาชาดีดีแล้วหมุนขึ้นโอเค หนึ่บดิกชาบีบี้และหมุนเชิงแมมโบห่สล็อกไซด์แด็กวชชาบีบีเทิร์นแมมโบ่ยสีล็อกไซด์หนึ่งสองสามีดเีเทิร์แมมโบสวย đi oh go daddy daddy mambo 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 cute daddy mambo cute bye mambo lock side baby เสียบอยต้ายแล้วหมุนกลับมาน้ำบอลอ่าล็อกแบทแบทสวิตต์ไปเข้าี้แล้วเทิร์นเสียบอยขวาไปแล้วหมุนมาน้ำบอลคลิกคิวลีเทิร์นอต่อคลิกคิวแอนด์ลีหมุนน้ำบอลรวมด้วยกันล็อกแบทแบท tap baby. Turn. Goodbye. Turn. Quick knee, moon, More. Lock tap. Baby. turn? goodbye. turn? Quick. Turn, turn, turn? Lock back. One, two, tap, three. Baby. Turn. Goodbye. Turn. Quick here. เยกซ้าฮึดวายจับฮึดยกล็อกซ้าสามสี่ห้าชักชาดีบีฮดวายเธฮยกล็อกซ้เฮ้ยป็นแหิมาลาเลย อ้ามมาล้ยหยไว้ปอปป๊อปอ่เฮ้ยสลับกไปไหมโอ้รโ

太、太、太、太棒！ เลตอเจอมาสติม so, like ีส like ก like cool. ิปแหมงสวิตล็อกกะตอมมาดมาดอ่ที่แพทแพทวิตอ่ที่แพทเทิร์นึ้นี่สามสี่เจ็ดแปดกะตอมมาดมาดอู่ที่ึ้แพทวายย่อป้อนล็อก ดับไลน์็อย่ามาขัดเห็นหมดแหละเลี้ยวซ้ายสปอตสุดสปอตเฮ้ยเฮ้ยมัวมัวมัวเฮ้ยล็อกซดาดเบี้เฮ้ยไลเพล็อกซ้ เฮ้ช้าๆ baby turn ไว้ baby เฮ้วิ่งไป turn ลบแม็กเอลนิวแอนดี้อลิพิโกนจำมาบิ๊กบิ๊กช้าๆๆลบลบต่อไหมเออลบเฮ้โอเค baby เล็กติดติดเปบนสวิตล็อกจอมมาดมาดอีพีแฮปสวิตอีพีแต่อเพิร์มีติดิดดิดีหัวมาอีพีแวดิบวแต่วัแต่เาไย่อเพิมีคอร์ดอนเทอ Bến bóng em thôi chắc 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 chắn chắc chắn chắc chắn เมมโบ่เซชาบอฟเฟตเมมโบ่โฮอัลมาซิปวันทูฮอปไฟวันทูเดย์บีเมมโบ่เซชาบอฟเฟตเมมโบ่เฮ้เฮ้หกสี่สามล็อกเธอล็อกเมมโบ่ล็อกแบทล็อกเฟสเมมโบ่ Sassy, let's go, let's Again, let Lock turn lock. Sassy, let Lock turn lock. That's it. Look at it. Hop, baby. Drop back turn, lock, back. Turn. Lock, back

Go, go. First, lock back, it, whoo lock back, it, lock, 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 lock back now, heel and me high want kick ล็อก L ไรหันพีดีเอร์ันชัชชาลิเกอร์มีปติแมมพวิดล็อกกระตอมมาร์คมาร์อีซี่แฮปแฮปพวิดอีซี่แฮบเบิร์นมีสกิแมพวิดล็อกกระตอมมาร์คมาร์คอีซี่ แคปแคปควบคู่ควบเครยบแคคยอครับอะไรบล็อกเสร็จงกันเฮ้ยช็ดจ้ตัดเจคุยไปยอครับเขาหัวร้อนเลยเห็นไหมดับเบิ้ลบล็อกเฮ้ยชดัดเจล็อกแบไซด์แค แต่าบดีเฮ้ยเพเล้วหมุนจับคลิกิวนี่ยล็อกแวิตแตาดีเิมมาเไดีหมุนคลิกิวอะไรต่ออะไรต่ออปีดสวยเลวบอลอกล็อกเพิตาเตเล เตรียมรวมป๊อบชาชาชดบอกสิ่ล็อกแมตชเกิตาซเลเตอรล็อกแอลไปเซตที่หนึ่งยกฟิกบออกซิ่งเบรีเพอร์ชาชเลเตอร์มีสกิตแมนทวิทล็อกตตอมมาดมาดีซี่แฉบแฉบท,ทวิท วิธีแท็บเทิร์นเกบายสครบเทิร์นค and เทิร ja. ์น t b บ็ b o ซ fit o n two เทิร์นชัดๆตัเป๊ล็อกสายแท็บ one t w แท็บทวิตตะชาบีบีแล้วหมุนขึ้นเกรยบายมาปามปามไม่เคลีเทิร์นมปมา b a บ y ้บ m b e r ชัด บล็อกแอนด์ล็อกแบ็กเทิ่มนดับซ้าเสดเลิฟเธอล็อกแบ็คเอลฮลิโอบล็อกิวิชบอสิงดูดีเทินแมมโบชาชาชาเลิฟมีสกิฟแมมพวิทล็อกตะตอมมาดมาดอีสิแอบทวิท เพิร์นดับเบิลบ็อกซ์รีเวิร์ดชาชาไทยวัตตาเจล็อกแม็กไซทับทวิตเร็วเบบีเพิร์นบิ๊กบอยหนุ่กับฟิกซิวเพิร์นท็อปเบบีแมมโบชชต้าบ็อกเสร็จล็อกเพิร์นล็อกเร็วตาเจเลร์ ล็อกเลน e วนดี้ลิปบีบีวันมมเบอชะชะชเลกเกอร์สติ๊เกอรติ๊วิทล็อกตะตอมมาดมาดอีที่แพรสวิทอีที่แรเอทดบายตะอดเทนควอดเทนดับบ็

ไทวัตคิ๊กเบบีเทนเมมบอชาชาเรนเทนมิสคิ๊กเนมวิทล็อกสตอมทูมาร์สอีซี่จาวิทย์ซี่ทเทนเบบบายสควอชเทนทอ and เทนดับเบิลบอกเก็ตเทนชาชาชาเจล็อกไซ

ตอยูจีทวลตยูจีกริปบายยอคอร์สลงดับุกบอเทมชาชาเซ่ล็อกแบ็คแทดดาช่าบีบีล็อหมูนกริปบายเทันทริกเกอเทัน मैम बोचक चाचा बॉस हिट लॉक एंड टर्न लॉक एंड टर्न काची लेट इट गो लॉक इट एल यूली यू लेट नो आई मेड हिम क्वाइट नहीं आई यूट चाचा लॉक बैक बात बात यू सी ओ วกอสไปเลียวหกจ้าเจล็อกทวิชาชาบีบีและหมุนปิ๊กเจ็บายเดินพิกหิ้วเดินหกไปเจตชักาบล็อกแอนด์เติร์น เตีเลิศเธอรอบแบตวิเวียนดียุบไปละชัดเานเฮ้ยนี่เด็ดต่อมาดมาดอีกสิเร็วแทบเดืไปแล้วเฮ้ยยีกดีดีอ๋ออเฮ้ย ตาล็อกสเฮ้ยโอ้โหโอเคฮะเฮ้ยทมานผูตรงไหนอ่ะทำไมเราจะผิดไม่ได้เฮยล็ออยามาหัวร็อะกันนะเจสต์เล็ล็อกแอลเร็ว ีไม right? like like ่บอกได้ไหมไม่บอกได้ไหมลึร we gowe gowe gogo 呼你是、哎哎、我面对生命的骄傲呼嘿嘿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  ห้าหกเจ็ดแปดเบบี let s let s <S ้เร like ็วเร็วบิดรูปพอเพลงจบละ จำเป็นต้องจบตามเพลง